เป็นผลใหม่ เฮ้ยมันกินวะเนี่ยไว้
เดี๋ยว
อ้าวท่านผู้ชมเข้ามาดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับผมโอเค thank you มากเลยใครพร้อมแล้วก็ let's go โอเคนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ทำการมาปลอมตัวเป็น noob เนาะไปทดสอบสังคมเองนะครับผมด้วยรหัสแฟนผมเองนั่นเองนะครับผมก็นี่เรียบร้อยปลอมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็นั่นแหละคุณดูเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าผมจะโดนอะไรกันบ้างนะคนดูแต่บอกก่อนว่าผมจะทำการถอดโยรูออกด้วยนะครับผมโอเคปะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าร้าน First Shop นะครับผมตอนนี้เนี่ย rate อยู่ที่ เจ็ด เลยนะคนดูครับระบบนะครับผมมี วี ไอ พี Server แล้วก็ ไอ ดี Pass นี่นะครับและมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะคนดูนะครับผมหรือว่าบริการกดผลต่างๆนี่นะครับผมนะกดไอเทมต่างๆหรือว่า game pass นั่นเองนะครับผมหรือว่ามีบัตรบริการเติมเกมนี่ครับผมแล้วก็มีจำหน่าย ไอ ดี เกมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการร้าน First Shop ด้วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมไอ้ไพ่ <laughs> ขอผลหน่อยอะไรมันนี่
เฮ้ย
ไว้
เฮ้ยเราเราต้องไปขอผลไม่ใช่เหรอ
<coughs> เออ ดูนะกูลองพิมพ์นะ ขอ ขอผลหน่อย กูพูดมาพูดกลับ พูดมาพูดกลับเท่ไหม ขอผลหน่อย อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ ผมกาก ผมก็กาก <laughs> ใช่
<laughs> อ้าวอ้าวยังไง
เอ้าผมกาก เอ้า
ยังไงครับยังไง
เอ้า ยังไงเงียบเลย เงียบเลยเอ้าไว้ <laughs> วิวห้าสิบหก
อยากยังไงวะมันมีผลแสงอะมันจะขอผลอะไรกันดูดิ
เออ อะไรวะน่ะ
เย้
เย่จังเลยอ่ะโอเคไว้ไหมเนี่ยโอเคนะครับผมก็วันนี้เนี่ยนะครับผมผมก็อยู่ผมเหมือนเดิมคิงนอนแล้วก็ไว้คุงเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ทำการมาปลอมตัวเป็น noob เนาะมาปั่นคนไว้คนดู ซึ่งผมบอกเลยว่าน่าจะเกรียนแล้วก็ฮาพอสมควรเลยนะไว้มีตังค์ปะเดี๋ยวไปส่งผล
ผมซุ่มได้พี่เออแล้วมันมีคนมีคนขับเรืออยู่พี่เห็นไหม
โอเคโอเค ได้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 โอเคโอเคเห็นแล้วละโอเคนะครับคนดูก็อย่าลืมกดไลค์
เนี่ยเอ้ย
subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมขอสมัครคนละอ่าหนึ่งไลค์แล้วกันเนาะจนถึง หนึ่งพัน ไลค์นี่นะครับโอเคปะเดี๋ยวเราไปรับชมเลย let's go คนดูครับ โอเคนะครับมาคนดูตอนนี้ดาผมก็เจอสองคนนะครับ คือใครวะ
เอ้ยกล้วย
กล้วยกล้วยนี่คือใคร
ไอ้กล้วย
ไง
ไอ้วะ
โหผลมืดด้วย
ตีแม่ง
โอเคมานี่มานี่มานี่ไป กูต้องไปตรงไหนวะเราต้องเดินยังไง อ่าซื้อเรือมาก่อนดีกว่าเราต้องปลอมยังไงดีวะ คือไม่เคยเล่นอ่ะเหมือนกับไม่เออ สวยไป let's go
อย่างนี้นะไปลุยเลยแบบดูแบบนุ่มๆหน่อย
ไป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 เลยเลย โอเค
แต่เรือนี่แม่งก็เรือเติมละ
เรือเติม <laughs> โอเค
ไปก่อนไหนอยดีวะพี่วอเตอร์เซเว่นไหมเผื่อมีคนโหดอะไรเงี้ย
ไหนวะก่อนไหนดี water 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 โอเคโอเคโอเค
ไปดูดิไปดูดิแบบดู
แล้วก็ค่อยมาสุ่มผลเนาะ โอเคผมก็
ใช่
อย่าลืมกดไลค์ด้วยละกันนี่คลิปแรกเลยนะไปเนาะ
ใช่พี่ใช่ใช่
เมื่อกี้คนมาปั่นคนนะคนดูเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเราเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ โอเค มา มามามาคนดูเปลี่ยนเป้าหมายมาเกาะนี่เลย
บักกี้
<laughs> วันนี้เราก็คิดว่าคิดว่าปลอมตัวนะผมไม่ทดสอบสังคมนะผมจะปลอมตัวนะครับผมนูบสองพี่น้องโอเค ก็เป็น อี พีแรกเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยเอามาไหนไหนไหนไป
ไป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  นี่นี่อยู่นี่พี่มันอยู่ตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันมันฟาร์มากี้เหรอ
เอ้ยอะไรอ่ะ
นี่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 
แน่ โยวัตซัม
ดีครับ เอ้า
เอาเอาเอา
เอ้าเอ้าหนีพวกกูเลยเอ้า
เอา เอา
เอ้าไปกลางทะเลเฮ้ยไม่เห็นปะ
เอา ไปไหนอะครับไปแล้วพี่ไปไกลแล้ว
เอ้า <laughs> ไอ้ห่าเลย หาคนยากจังวะ หาไม่ได้เลยเนาะเฮ้ยนี่นี่
เฮ้ยผมเจอเจอเจอคนเต็มเลยพี่
ไว้นี่นี่เจอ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  นี่นี่นี่ไปไปไปนี่
เฮ้ยสวัสดี
เฮ้ยนี่โคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลย ดี
อะไรอ่ะเออมันจะทำร้ายเราอ่ะมันเห็นเราเป็นนูบมันจะทำร้ายเราอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ดี
อย่านะเว้ย
ครับเฮ้ยมันเห็นนู้นมันจะฆ่าเลยเหรอ
นี่เนี่ย
โหดจังอะ
นี่เนี่ย
ทำไมนายโหดจัง
อะไรอ่ะเอ้ยอันนี้มันกำลังแบบ
เออ โหดหลายจังเลย
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> มันขู่พวกเราวะเนี่ยไว้
เฮ้ยมันขู่เหรอเฮ้ยขู่เหรอ
ขู่เอาเลยนะขู่นี่เอาเลยนะไว้
ขู่เหรอขู่เหรอ
อะไรกูก่อนอะไรกูก่อนเออ เฮ้ยมึงอยากมึงอยากตีเขาเออ เออ <laughs> เข้ามาเถอะ กูว่ามันน่าจะไม่ ไม่สะทึงสะเทือนเลย กูว่าเอากับไอ้นี่ดีกว่าเราไปปั่นไอ้นี่ดีกว่า
ตีตีบาร์กี้ว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยตีปากี้อยู่
เอ้ยเราแกล้งแกล้งไปป่วนแกล้งไปป่วน
เออเฮ้ยเอาดิ นี่
โอ้ยเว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 ้ย
โอ้ยเอ้ย เอ้า
อ้าว
มึงฆ่าตายเลยเหรอ
อ้าว อ้าว
ไอ้วะโหดจังวะ
เฮ้ย
เราปลอมตัวเป็นนูบนะเว้ยเราต้องเล่นกากาที่มึงจะเล่นโหดเป็น
ตายเลยเหรอ
pro player ไม่ได้
เออว่ะ
<laughs> มึงบ้าจังวะ เฮ้ย ไม่ไม่ ข้างในกูโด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 น โอ้กูจะซื้อนี้ให้แป๊บนึง เฮ้ย
บี้
เฮ้ยแป๊บนึงนะอันนี้มันบอกแล้วเนี่ย
ร้อย
พาเราไปด้วยเราอยากไปด้วย ไป ไปสุ่ม ไปสุ่ม ผลไหม อ่าชวนแม่งไปสุ่มผล <laughs> เรากากนะ ไอ้เหี้ยแต่ค่าหัวไม่เนียนเอาไว้ มึงต้องสมัครใหม่จริงๆเว้ยเออมันไม่เนียนเว้ยคนดู
ไม่ไม่เนียนอ่ะ อ๋อแบบว่าผมผมเป็นลูกน้องไงลูกน้องอยู่ในแคน
เออเป็นลูกน้องไงเออ ไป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 พาไปสุ่มผล ตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมาเราเนี่ย ไม่มีอ่ะโอ้โห
โอ้ไม่อ่ะเรามีแค่สามหมื่นกว่าเอง
ตาม ตามผมมา เดี๋ยวพาสุ่ม เออเราแอบแบบพูดดีพูดดีเนาะไป ไปไปตามมาตามมาตามมาโอเคไปไปไป
ใช่ใช่
มาถึงแล้วคนดู let's go
ก่อลิงบาบูนะครับ
ก่อนลิงนะก่อนลิงเราอยู่ก่อนลิง โอเค
ก่อลิงบาบูน
โอเคคลิปหน้าเราต้องปลอมตัวนูบจริงๆเอาไว้นะเฮ้ยเจอผลสไป
ใช่เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่กูกูบอกให้มัน
ผลสไปซ์ผลสไปซ์ผลหนาม
เฮ้ยลองลองแกล้งมันลองแกล้งมัน
เอ้ยเฮ้ยเราได้ผลดีว่ะอะไรเงี้ย
นายเออนาย นายเฮ้ยลองแกล้งมันแกล้งมัน
เฮ้ยเราหลอกหลอกมันว่าเราได้ผลอะไรดีวะพี่ผลมังกรไหม
นาย นาย เจอผลดี เจอผลดี
เจอผลแร่ผลผล
เออ
ผลแร่ผลแร่ แร่ เอ้ย หลอกมันหลอกมันหลอกมัน นี่ไงเฮ้ย
ลองกินดู ลองกินดู เป็นผลใหม่ เฮ้ยมันกินวะเนี่ยไว้
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันกินเหรอมันกินเหรอเอ้ยผมทดสอบผมทดสอบ
เฮ้ย เฮ้ยคนคนดู งดดราม่านะคนดู
ทดสอบเมื่อกี้มันใช้ผลน้ำแข็งผมต้องตีไม่เข้าถ้าเพราะผมตีเข้าแปลว่ามันไอ้นี่
มันกินแล้วมันกินแล้วเว้ย
อ้าว
มึงดู
บ้าเอาจริงดิ
มันกินแล้วเออมึงไม่เห็น skill เมื่อกี้เหรอเออ
ตีมันไม่ได้อ่ะ ตีมันกินเลย
นายนายลองกด
เอ้ยนี่ไงนี่ไง ไอ้ผลผมจากจากผลน้ำแข็งไปไปใช้ผลหนาม
skill คนดูครับผมผมปวดนะคนดูกูกูคือกูกลัวแบบกลัวคนดูดราม่าไง
น่าสงสารอ่ะ
เอาฮาๆนะคนดู
น่าสงสาร
แต่ว่ากลัวคนอาจจะโลกโลกโลกสวยอ้างงี้ดีกว่าถ้าโลกสวยขอโทษด้วยละกันอะคำเดียวเนาะโอเคนะคนดู
เอ้ยพี่มีนูบนูบโยรุมาว่ะ
เฮ้ยไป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 ลองสุ่มผลดิ เผื่อให้ให้เขาได้ใจดีโอเค
ได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกเขาก่อนว่าผมจะสุ่มผล
โอเค อ่าเราจะสุ่มผล <laughs> กูชอบอ่ะเฮ้ยกูทำคลิปอย่างนี้กูคนดูถ้าใครชอบคอมเมนต์ด้วยนะผมชอบอ่ะ
โคตรเกรียน
มันตลกดีอ่ะ โอเค ไหนไหมสุ่มเลย
ปึ๊บปึ๊บ
ผลอะไร
บากี้พี่
เอาเอา
บากี้
เอามันฟาร์มดีกว่ามา วากี้มา วากี้มาให้กูเอาให้กูก่อน
เอาเอาเอาให้ใครพี่
อ่า
เอ้ย
นาย นาย
แม่งกินเข้าไปจริงๆด้วย
เจอคนใจดีเหรอเนี่ย
มันดูไม่ได้เจอ เฮ้ยเฮ้ยคนใจดีด้วยว่ะพวกเราเนี่ย
เฮ้ยกูสงสารเขาอ่ะเหมือนเราหลอกเขาอยู่ ยายคนดู
ไอ้เหี้ยเราไปหลอกเขาไปวะนักต้มตุ๋นนี่ว่ะ
คนดู อันนี้ดี ดีมาก ฟาร์ม
นี่ ดีกว่า
ฟาร์มดีคือเขาไม่รู้อ่ะคือเหมือนกับเขาเพิ่งเล่นมั้ง
ระดับ
นะครับ เออ
จริงๆขนาดแบบตอนแรกตัวเองใช้ผลน้ำแข็งอะบอกให้กินผลหนามแม่งกินจริง
คือเขาเหมือนกับ ใช่ใช่เหมือน เหมือนเขาไม่รู้อ่ะเหมือนเขาแบบไม่เคยดูช่องไหนมาก่อนอ่ะเข้าใจปะ เออ
ใช่ จะไม่รู้จักพี่วันด้วยมั้งเนี่ย ไม่รู้จักอะไรเลย <laughs>
โอ้โห
เพิ่งเล่นครั้งแรกนะพี่
คุณดูประมาณนี้สำหรับคนนี้เนาะไว้เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟดีกว่านะครับขอบคุณมากนะน้องคนนี้นะครับ
ได้พี่
ไว้เจอกันใหม่ <laughs> ก็ได้บาร์กี้ไปก็ถือว่าฟาร์มฟาร์มดีนะเนาะแต่ว่าผลน้ำแข็งเมื่อกี้ก็ดีนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ดีแหละนะครับผมโอเคคนดูครับป่ะเดี๋ยวเราไปอีกเซิร์ฟหนึ่งดีกว่านะครับผมคนดูโอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงจุดเซิร์ฟสุดท้ายแล้วนะคนดูแล้วก็เดี๋ยวจะปิดคลิปละ ตอนนี้เนี่ยผมเจอนะครับผมเรือลำหนึ่งนะ แล่นไปแล้วก็แล่นมาตรงนี้ นะครับผมรู้สึกว่าเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยแล้วเซิร์ฟผมคือมีสามคนอะคนดู อันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟวีนะ บอกก่อน นะไว้เนาะ
ใช่พี่เอ้ยนี่ใครอ่ะ
ไม่ใช่เซิร์ฟวีนะคนดู ไม่รู้ดิ
ที่มัน <laughs> ที่มันขับตามเหรอ
ผมตามผมครับตามเขา
นี่แหละ
โอ้ยคุณคุณไปแกล้งเขาวะเนี่ย ต้องถามเขาที่คนไทยปะ ดีครับ
<laughs> ล้อมไว้ที่ล้อมไว้เนี่ยขาม เฮ้ยเราลงแล้วไปขึ้นเรือเขาเลยไหม
ดีครับก่อน เออ
เอ้ยหยุดดิ
อ่ะนี่ดีครับกูกูขึ้นมาแล้ว
นี่มัน
<laughs> ดีครับ
โย่โย่
เอ้ยคนเขาไม่ใช่คนไทยเหรอ ดีครับ
ไหนบอกวะ
ฮะไม่สนโลกเลยไว้ ดูมันดิ
คนอังกฤษคนอังกฤษเปล่า
น่าใช่นะ โอเคงั้นก็เราปิดคลิปในวันนี้เนาะไปเนาะ
ใช่พี่
มีคนแกล้งนะผมหนึ่งคนนะโดนแกล้งไปแล้วนะครับผม
โคตรหนุก
โคตรสงสารเลยนะครับผม <laughs> แล้วก็สนุกอยู่นะคนดูยังไงนะครับผมใครอยากจะดู อ่าคู่แฝดรูปสองคนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะวันนี้เราปลอมตัวพอแค่นี้แล้วกันนะผมปากของคอเป็น
ใช่
อี พี แรกด้วยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวก็เลยเข้าไปเกียนใหม่
ใช่นะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเกณฑ์ใหม่นะถ้าเกิดว่าคนดูชอบเนาะโอเคครับแต่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเด็กๆน้องๆแล้วก็หนูๆนะคนดูไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you ครับผมบ๊ายบายผมบ๊ายบายครับ
Make sure it stands up for us sweepers. Those haters out the high five, I see you. No one's gonna buy this bitch, I believe you. Cute as all hell in a literal sense, a bit of pretend. Let me go down, go down, down. Success to me now, tell the queen stand that I sight.